วันนี้มาอยู่กับรถไฟฟ้า แต่ว่าไม่ใช่รถยนต์นะคะ คือรถจักรยานไฟฟ้า คันนี้คือ Ninebot eMoped A35 รถจักรยานไฟฟ้า 100% จาก Ninebot ซึ่งต้องบอกว่าหลังจากมาใช้งานแล้วนี่คือรถจักรยานไฟฟ้าที่ smart ที่สุดเลย เป็นเพราะอะไรเดี๋ยววันนี้พาไปดูกัน แล้วถ้าถามว่ามัน smart ยังไงนะคะ อย่างแรกเลยคุณเคยเห็นรถจักรยานไฟฟ้าแบบนี้มี smart key card หรือเปล่า คันนี้นะคุณสามารถสตาร์ทรถนะคะ เพียงแค่เอาการ์ดเนี่ยแตะที่หน้าจอปึ๊บ มันก็จะติดขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ยังไม่พอนะคะ มันยังมีเรื่องของความปลอดภัยอีกด้วยนะ เวลาคุณจะใช้งานนะคะ ไฟที่แฮนด์เนี่ย ตอนนี้มันจะเป็นสีส้มอยู่ คุณจะต้องเตะนะคะ เอาขาตั้งขึ้นปึ๊บ เตะขาตั้งขึ้นยังไม่พอ เพราะว่าแบบนี้ถ้าเราบิดออกไปนะคะ มันก็อาจจะเกิดอันตรายได้ เพราะว่าไม่มีคนนั่ง ตัวนี้มีเซ็นเซอร์ที่เบาะนั่งด้วยนะคะ มันจะ detect ว่ามีคนนั่งหรือเปล่า อย่างเช่นอุ้มขึ้นไปนั่งแบบนี้ปึ๊บ ไฟตรงนี้ก็จะกลายเป็นสีเขียวนะคะ แล้วอุ้มก็ไปได้เลย ส่วนใครที่กังวลนะคะว่าไม่เคยขี่ motorcycle มาก่อนจะขี่คันนี้ได้หรือเปล่าคำตอบคืออุ้มก็ไม่เคยขี่ motorcycle เหมือนกันค่ะ แต่ว่าสามารถขี่คันนี้ได้สบายๆเลยนะ ที่ดีที่สุดค่ะก็คือมันใช้งานง่ายมากๆ ข้างขวาเนี่ยเป็นคันเร่งนะคะ แล้วก็จะมีปุ่มฟังก์ชันอยู่ตรงนี้ ที่แฮนด์ทั้งสองข้างก็จะเป็นเบรกนะคะ ก็จะสามารถที่จะเบรกได้ค่อนข้างมั่นคงมากๆเลย เรียกว่าขับไปนะคะ เร็วๆก็สามารถเบรกได้เช่นเดียวกัน ด้านซ้ายจะมีแตรอยู่นะคะ แล้วก็ที่หน้าจอเนี่ยจะแสดงผล ด้านหน้าเนี่ยจะมีไฟนะคะ นอกจากมีไฟแล้วก็จะมีนี่เป็นกระจกนะคะ มองหลังซึ่งมีประโยชน์มากๆเลย เราจำเป็นต้องใช้นะคะ ที่ด้านล่างตรงนี้ค่ะ ก็จะสามารถที่จะปั่นได้นะสำหรับใครอยากออกกำลังกาย แนะนำว่าให้ใช้ไฟฟ้าดีกว่านะ ด้านหลังนะคะก็จะมีไฟท้ายค่ะ แล้วก็ตัวล้อเนี่ยจะเป็นล้อขนาด 14 นิ้ว เติมลมตามปกติเลยนะคะ ทีนี้เนี่ยเวลาเราต้องการใช้งาน Cruise Control เนี่ย เวลาเราเร่งไปนะคะ จนถึงระยะเวลาหนึ่งหรือว่าความเร็วหนึ่งที่เราต้องการ เราก็สามารถกดที่ปุ่มฟังก์ชันตรงนี้กดปุ๊บนะคะ มันจะเข้าโหมด Cruise Control หรือเราไม่ต้องหมุนคันเร่งและมันก็จะไปที่ความเร็วนั้นเลยทีนี้เอาไปใช้งานจริงเป็นยังไงบ้างนะคะ อุ้มเนี่ยก็ใช้เจ้าคันนี้ขี่วนรอบหมู่บ้านไปเรื่อยๆนะ แล้วก็ขี่ไปเซเว่นหน้าหมู่บ้านด้วยนะคะ ปรากฏว่าขี่ง่ายมากแล้วก็ถูกใจอุ้มสุดๆไปเลย เพราะว่าที่นั่งนุ่มนะคะ นอกจากที่นั่งนุ่มปุ๊บ ดีไซน์ของมันดูทันสมัยหน้าตาวัสดุของเขาเนี่ยดูดีมากๆเลยสมกับเป็น Ninebot นะคะ เจ้าตัวนี้เนี่ยใช้เวลาชาร์จครั้งหนึ่งเนี่ยพอชาร์จเต็มนะก็จะใช้เวลาประมาณ 7 ชั่วโมงค่ะ สามารถจะวิ่งได้นะที่ 41 กิโลเมตรประมาณนี้นะบวกลบนิดหน่อยค่ะ ส่วนความเร็วก็วิ่งได้เร็วสูงสุดนะที่ 33 กิโลเมตร แต่ว่าที่หน้าจอนะคะมันจะขึ้นโชว์แค่ 25 กิโลเมตรนะ ไฟกลางคืนส่องสว่างดีนะคะ สว่างเลยแล้วก็เราวิ่งกลางคืนเนี่ยได้สบายๆ แต่ก็ระวังเรื่องความปลอดภัยนิดนึง และด้วยความที่เป็นรถไฟฟ้านะคะ มันก็เลยไม่ต้องใช้น้ำมันใช่ไหมก็เป็นการชาร์จไฟฟ้าอย่างเดียวค่ะ เพราะฉะนั้นแบตเตอรี่เนี่ยเลยมีความสำคัญมากๆใช่ไหมตัวนี้เนี่ยสามารถจะชาร์จได้ 2 รูปแบบด้วยกันนะคะ สามารถชาร์จจากตัวเครื่องได้เลย โดยการชาร์จที่ตัวเครื่องตรงนี้ หรือว่าเราจะกดนะคะที่ตัวแฮนด์กับที่ตัวปุ่มฟังก์ชันกดปุ๊บนะคะ ตัวแบตเนี่ยมันก็สามารถที่จะดึงออกมา น้ำหนักแบตนะคะอยู่ที่ประมาณ 5 กิโลกรัมค่ะ แบตจะเป็นแบตลิเธียมนะคะ เจ้าแบตตัวนี้คุณสามารถที่จะยกเนี่ยเข้าบ้านนะไปชาร์จได้เลยค่ะ ทีนี้เนี่ยมันก็จะมีเรื่องของความปลอดภัยเนาะมีระบบ BMS ค่ะ ป้องกันไฟฟ้าลัดวงจรความร้อนเกินอะไรแบบนี้เราสามารถจะชาร์จทิ้งไว้นะคะ ทั้งคืนเลยพอมันเต็มแล้วมันก็จะตัดเองด้วยนะสำหรับเจ้าตัวนี้ค่ะ ตัวรถเองนะคะจะกันน้ำเนี่ยอยู่ที่ IPX5 นะคะ มาถึงตอนนี้นะคะ น่าจะอยากรู้แล้วว่าเจ้าคันนี้เนี่ยราคาอยู่ที่เท่าไหร่ค่ะ ราคาเต็มของเขาเนี่ยอยู่ที่ 42,900 บาทนะคะ
ทางรีวิวมีการรับประกันแบตเตอรี่ให้ 3 ปีนะคะ หรือว่า 60,000 กิโลเมตร แล้วก็ประกันมอเตอร์ให้ 2 ปีด้วย
คุณสามารถเข้าไปทดลองนะคะได้ที่ MONOWHEEL นะอยู่ตรงบรรทัดทองค่ะ หรือว่าสามารถที่จะซื้อนะคะได้ทางช่องทางด้านล่างนะคะ ซึ่งเดี๋ยวอุ้มจะใส่ไว้ใน description ค่ะ ตัวนี้น่าสนใจมากๆนะสำหรับคนที่อาจจะอยากได้ motorcycle สักคันหนึ่งหรือว่าอยากจะได้จักรยานไฟฟ้านะคะ ที่เราสามารถที่จะขี่ไปทั่วๆได้เนาะประมาณ 41 กิโลแบบนี้ค่ะ แล้วก็ไม่ต้องเติมน้ำมันนะคะ ถือว่าประหยัดน้ำมันช่วยรักโลกอีกด้วย วันนี้อุ้มขอฝากไว้เท่านี้นะคะ กับ Ninebot eMoped A35 ค่ะ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ